อยากไหม
Thoughts of you dance on my mind，曾经偷偷的掩盖。你眼光投向我走来。
พอไปแล้วคิดถึงเธอมากๆจะทำยังไงดี
ถ้าพี่คิดถึงฉันมากๆพี่ก็กินลูกอมที่ฉันให้พี่ดีมะ เอาหมีขั้วโลกไปด้วย
งั้นถ้าเธอคิดถึงพี่มากๆจะทำยังไงเหรอ
อืม
ทิ้งหมีขั้วโลกเอาไว้ให้เธอหืม เวลาเธอคิดถึงพี่ ก็มองดูมันเหมือนพี่คอยอยู่ข้างๆเธอ ดีไหม
อืม
ไม่เร็วขนาดนั้น
อืม
อยากไหม หืม
อยากอะไรคะ พี่ไปนั่งพักก่อน ฉันทำแป๊บเดียวก็เสร็จแล้ว
要怎么形容这一种感觉？
โรมา
I got nothing to hide. Thoughts of you dance on my mind，曾经偷偷的掩盖，藏在时光的爱。This moment is crystal clear，穿越过了时间和人海。You know this is meant to be。你眼光投向我走来，Stars are aligned, say it's forever now。水晶般的爱，你是我此生唯一夙愿。
ฮ่า พอแล้ว พี่จะเรียกรถให้นะ พอขึ้นรถแล้วส่งข้อความหาพี่ด้วยล่ะ เฮ้ยสนามบินตั้งไกลอะ รู้แบบนี้ไม่ให้เธอมาส่งพี่หรอก
ฉันจะไม่มาส่งพี่ได้ยังไงคะ อืมไม่อยากให้พี่ไป
<sighs> พี่รู้ วางใจเธอะ หลังจากพี่ไปแล้ว พอว่างพี่จะกลับมาหาทันที ไม่ให้เธอต้องรอนานดีไหม
ฉันจะบอกพี่นะ พอพี่กลับนานอูแล้ว ต้องกินข้าวตรงตามเวลานะ
อืม
ต้อง กินข้าววันละ3 มื้อนะ แต่ฉันจะเตือนพี่ด้วยค่ะ อีกอย่างก็คือ เรื่องอื่น พี่อย่าไปคิด และไม่ต้องไปแคร์ ตั้งใจทำงาน พยายามให้เต็มที่ก็พอ ขยันทำงาน แต่อย่าให้มีแรงกดดันมากเกินไป ถ้า บุกเบิกธุรกิจล้มเหลวแล้ว ก็ไม่เป็นไรนะ ยังไงซะ ยังไงฉันก็
เธอก็อะไร
เลี้ยงพี่ได้นะสิ
<laughs>
ฮะพอฉันเรียนจบก็เลี้ยงพี่ได้แล้วค่ะ
วันๆเอาแต่พูดว่าเลี้ยงพี่ งั้นพี่จะรอเธอก็แล้วกัน เอาล่ะ งั้นพี่ ไปก่อนนะ เธอไม่ต้องส่งหรอก ได้ไหม
อืม
ขึ้นรถเมื่อไหร่ก็ส่งข้อความมานะ
อืม
ไปนะ